ฮัลโหลสวัสดีสวัสดีคนดูทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ LevDuu ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมกลับเข้าสู่เกม Roblox ที่มีชื่อว่า Dragon Adventure และวันนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สอง ของการเข้าดาวสู่อีเวนต์ Halloween คลิปก่อนหน้านี้นะครับผมพีเดก็ได้ทำการ spoil เจ้าตัว Spider Dragon ไปแล้วกันใช่ไหมครับผมน้องๆ ซึ่งวันนี้นะครับผมเป็นเวลาตีสามนะตอนนี้พีเดอัดคลิปนี้อยู่นะครับผมทุกคนโดยทุกๆวันศุกร์เนี่ยแบบ Dragon Adventure เนี่ยเราก็จะมีอัปเดตมา ซึ่งอัปเดตสัปดาห์นี้นะครับใน Discord ของทาง map Dragon Adventure นะครับโดยคุณโดมินิกนะครับผมหรือ Developer ผู้พัฒนาเกมแบบ Dragon Adventure นะครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความนะครับเมื่อวานนี้นะครับผมว่าเวลาตอนตีสามของวันนี้นะครับผมจะมีการปล่อยคลิป spoil เป็นคลิป trailer ของอีเวนต์ Halloween สองพันยี่สิบสาม นะครับผมใน map Dragon Adventure ให้เราได้ดูกันนะครับเอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาดูคลิป trailer ของอีเวนต์ Halloween สองพันยี่สิบสาม กันดีกว่านะครับว่าอีเวนต์ของปีนี้เนี่ยมังกรตัวใหม่ที่เป็นระดับ mythic เนี่ยที่จะเข้ามาเป็นตัวอะไรพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนมา เฮ้ย เฮ้ย หู ฮาโลวีนของจริงเอ้ยมีน้องแมวผีด้วยเหรอ แล้วก็มีน้องผี โอ้เป็นโลกใหม่เลยครับผมทุกคนเป็นโลกฮาโลวีนปราสาท และมีอะไรเข้ามาเอ่ย ตีมเพลงเข้ามาเฮ้ยนั่นตัวนั้นตัวอะไรน่ะเฮ้ยมังกรตัวนั้นตัวอะไรอ่ะคุณคุณตา น่าจะเป็น dungeon ที่ลงไปข้างล่างนะครับผมไปสู้กับมอนน่ะแล้วก็จริงด้วยครับคนดู เหมือนจะเป็นโลกอีกโลกหนึ่งคล้ายๆกับอีเวนต์กาแล็กซี่เลยนะน้องๆ โอ้ย Twin Atlas Present ว้าวโหดวงจันทร์สวยมากนะทุกคน นี่คือประตูไปไหนอะแสดงว่าต้องมีห้องลับไปข้างล่างป่ะคนดูสังเกตเห็นอะไรวะทำไมตรงนี้มันมันเรืองแสงอะมีเอฟเฟกต์ออกมาหมายความว่าไงประตูนี้คือเดินเข้าไปได้เหรอแต่ไม่น่าใช่ว่ะคือปกติแบบ Dragon Adventure เวลาเขาจะทำประตูหรือก็จะทำ warp portal เนี่ยคือเขาต้องแบบว่ามีทางเข้าสำหรับมังกรเข้าไปได้ด้วยนะน้องๆอ่าไปต่อฮะ โอ้ไม่ใช่แล้วแหละ เมื่อกี้คือไม่ใช่แล้วที่พี่เดฟสงสัยไอ้เจ้าประตูข้างล่างเนี้ยน้องๆมันน่าจะเป็นของ map นั่นแหละโอเคโอเคเข้าใจผิดแหมก็ทำเรื่องเรืองแสงไอ้เราก็นึกว่าแหมจะมีอะไรออกมาสิไม่ใช่เว้ย ว้าว เฮ้ย มังกรตัวใหม่ปะเนี่ย เฮ้ยชัดเลยชัดเลยเฮ้ยมังกรตัวใหม่ที่ผู้พัฒนาบอกคนดูโอ้โหเดี๋ยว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 เอาไปดิเอาไปดิ ยังไง โอ้โห มาเห็นเป็นตัวเลยโอ้โห อลังการใหญ่เบิ่มเบิ่ม คุณพระ โอ้น้องๆเห็นอะไรหรือเปล่าคนดูดูทุกคนอันนี้เป็นมังกรตัวใหม่นะครับที่จะมาในอีเวนต์ Halloween สองพันยี่สิบสามที่จะถึงนี้แล้วนะครับผมแล้วดูหน้าตาดิแล้วสังเกตเห็นอะไรป่ะตรงหางนะครับผมหรือตามลำตัวเนี่ยเหมือนจะเป็นป้ายหลุมศพไม้กางเขนดูดิทุกคนอุ้ยเท่จัดจ้านเอามาดูกันต่อ โอ้ย เอาแล้วว่าสนุกกันแล้วทีนี้อีเวนต์ Halloween ปีนี้ นะอันนี้คืออะไรน่าจะเป็นจุดวาร์ปที่เราวาร์ปมานะฮะนี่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 ตรงนี้ก็เดาว่าจะเป็นร้าน accessory แล้วก็พวกขายพวกอีเวนต์ item อีเวนต์นะครับผมโอ้ มาเหนือมาเหนือเมื่อกี้เห็นอะไรว่าอะไรวะนั่นน่ะมีโลงศพเอ้ยที่ทำการทดลองเดานะว่าน่าจะเป็นเหมือนแท่นอัปเกรดให้เราเอาไข่หรือให้หา item อะไรสักอย่างหนึ่งใน map เนี่ยมาใส่หรือมาทำ quest อะไรสักอย่างหนึ่งกับไอ้เจ้าประตูโลงศพนี้เนี่ยแน่นอนนะครับ เย้ต้องน้องอู้ดูจากสเกลในภาพทุกคนเห็นอะไรป่ะดูดูดิดิอู้มันต้องตัวใหญ่มากๆอะคนดูอุ้ยรอบนี้มาไม่ธรรมดาสมและกับเขาว่าเป็นมังกรระดับ mythic นะครับผมเท่มากๆแค่นี้ก็ตื่นเต้นละเอามา เชด Dragon Adventure แล้วโลโก้ก็ถูกเปลี่ยนย้อมเป็นสีเขียวให้เข้ากันกับธีม Halloween Halloween Week Event Coming วันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือน สิบ ก็คือศุกร์หน้านี่เอง สนุกกันละคนดู เฮ้ย ถือว่าเอาจริงๆนะน้องๆ ถ้าเทียบกันถ้าหากใครที่มีโอกาสได้ทันดูเป็น spoil trailer ของ map Dragon Adventure เมื่อตอนอีเวนต์ Solstice นะครับผมจะให้บอกเลยว่าตอนนั้นอ่ะพี่เอฟแอบขัดขัดใจนิดนึงด้วยความที่พี่เอฟแบบทำงานเกี่ยวกับด้านการตัดต่อนะครับยังมีความรู้สึกแอบขัดใจตอนเขาทำคลิป trailer cinematic ตอนที่แข่งแข่งอีเวนต์ Solstice มันแอบดูขัดขัดอยู่มากแต่พี่เดฟรู้สึกว่ายกให้เลยว่ารอบนี้นะครับได้มีการทำวิดีโอ cinematic เนี่ยรอบนี้ดูดีขึ้นเยอะนะแค่แบบเอาไอ้มังกรตัวใหม่เนี่ยไปยืนเท่ๆอยู่ในแบบนี้ก็โอ้โห อลังการน่ากลัวขนลุกอ่ะเรากลับมาที่การพูดถึง spoil ในคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับน้องๆจะเห็นเจ้ามังกรตัวนี้ถูกต้องไหมครับตัวนี้นี่คือจริงๆแล้วนะฮะเป็นมังกรตัวใหม่ที่จะเข้ามาในอีเวนต์ Halloween สองพันยี่สิบสาม ก็คือจะมีระดับความหายากเทียบเท่ากันกับ Cosmeric เลยใน Cosmeric เนี่ยอีเวนต์ Solstice เขาก็มีการ spoil ออกมาแล้วที่ไปบินอยู่ข้างหลังที่มีฉากหลังเป็นดวงอาทิตย์ใช่ไหมอันนั้นคือเรายังไม่เห็นแบบเป็นตัวเต็มๆไงครับผมน้องๆแต่รอบนี้นี่คือมาให้เห็นรูปร่างหน้าตาก่อนใครเพื่อนเลยใน trailer เลยก็คือแบบให้คนเห็นกันไปเลยว่าเออเนี่ยตัวใหม่ที่จะเข้ามานะครับผมคือหน้าตาแบบนี้นะและทีนี้นะครับผมมาดูพี่เดฟก็มีโอกาสได้ไปเห็นไอ้เจ้าตัว art design ของเอ่อเจ้าตัวมังกรตัวนี้ในกลุ่ม ซี ซี ที่เขามีการพูดถึงกันนี่ ทุกคนมันคือเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวเดียวกันกับที่อยู่ในคลิป trailer เมื่อสักครู่นี้เลยนะครับผมน้องๆ หน้าตา art design มาอย่างนี้เลยทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะเจ้าตัวนี้พี่เดฟขอเรียกมันว่าเจ้า Goliatomb เนี่ยครับผมมันมีฉายาด้วยนะครับผม The Awakened Graveyard นะฮะหมายถึงสุสานที่ตื่นขึ้น <laughs> โอ้โหคอนเซปต์มังกรตัวนี้นะครับคือหน้าตา concept art ของเจ้าตัว Goliatomb นะฮะผมน้องๆหรือไอ้เจ้าตัวมังกรสุสานที่ถูกปลุกขึ้นแปลตรงไปปะเนี่ย อ่ะโอเคครับผมน้องๆใน concept art ถ้าหากน้องๆสังเกตนะครับผมคนดูนี่ทุกคนจะเห็นไอ้ที่เป็นไฮไลท์สีแดงพวกนี้ไหมครับผมนี่คือบริเวณในส่วนที่ผู้ทำดีไซน์นะครับผมดีไซน์มังกรเนี้ยส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ยจะเป็นส่วนที่ถูกงอกขึ้นออกมานะครับผมหากมีการใส่ค่ามัดเข้าไปนะครับอ่ะแรกๆส่วนแรกนะครับก็จะเป็นส่วนคางที่เพิ่มขึ้นมาถ้าเราใส่มัดนะครับอ่ะแล้วตรงที่สองนะครับผมน้องๆนี่จะเป็นช่วงบริเวณตรงไล่ไปตั้งแต่คอนะครับผมจะไปถึงอกของมังกรรีบที่งอกเพิ่มขึ้นมานะฮะส่วนที่สามก็คือตรงบริเวณครีบที่จะงอกออกมาตรงบริเวณขาอ่าตรงบริเวณขานะครับและส่วนที่สี่เมื่อสักครู่นี้เราได้ดูไปแล้วนะทุกคนนี่ก็จะเป็นตรงบริเวณปีกนะครับผมพี่เดฟเดานะว่ามันก็จะเป็นเอ่อเป็นป้ายสุสานงอกเพิ่มออกมาก็คือเดิมๆเนี่ยอ่าถ้าหากไม่มีค่ามัดมันก็จะมีปีกเพียวๆถูกต้องไหมและส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตรงบริเวณหางเห็นป่ะมันมีดีไซน์ที่ผู้พัฒนาเขาคิดไว้นะครับผมเนี่ยเห็นไหมจะเป็นเป็นป้ายสุสานนะครับผมที่งอกขึ้นมาโอ้โหเฮ้ยถ้าใส่ full mud ตัวนี้พี่เดฟว่าน่าจะเท่นะน้องๆก็เจ้าตัวมังกรสุสานเนี่ยเดี๋ยววันที่จะเข้ามาก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่จะถึงนี้เราก็ไม่รู้นะว่าเจ้าตัวไข่เนี่ยมันจะเข้ามาพร้อมกันเลยหรือเปล่านะครับผมหรือจะต้องมีปลดล็อกยังไงอีกทีหนึ่งอันนี้ก็ต้องรอติดตามกันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด อีเวนท์ที่จะถึงนี้นะครับทุกคนครับผมตอนนี้นะครับพี่เดฟนะครับยังหากุญแจไม่เจอนะครับผมน้องๆซึ่งพี่เดฟคงจะต้องลองตามหากุญแจดูก่อนซิว่าสัปดาห์นี้ผู้พัฒนาเนี่ยเขาได้เพิ่ม rate กุญแจจริงหรือเปล่าไหนลองตามหาหน่อยซิซึ่งก็เป็นอันยืนยันแล้วนะครับผมน้องๆว่าอีเวนต์ Halloween สองพันยี่สิบสามที่จะเข้ามาถึงเนี่ยก็จะมีมังกรตัวใหม่เข้ามาด้วยกันนะครับผมสองตัวก็คือไอ้เจ้าตัวมังกร Spider Dragon ก่อนหน้านี้ที่พี่เดฟได้รีวิวให้ดูนะครับกับไอ้เจ้าตัวมังกรสุสานที่จะเข้ามาใหม่นี้แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์ในการออกนะครับผมเป็นระดับ mythic ซึ่งอาจจะหายากกว่าระดับ Legendary ซึ่งตัว Legendary ในไข่ Halloween ก็จะเป็นไอ้เจ้าตัว Paranox นะครับผมไอ้เจ้าตัวมังกรเอเลี่ยนที่มีการออกมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ไอ้เจ้าตัวนี้จะแตกต่างกันนะครับผมก็คืออ่าพี่เรียกว่าจะมีเปอร์เซ็นต์ในการออกเนี่ยยากกว่านะครับอุ้ยทุกคนนี่ไงพี่เดฟเจอกุญแจแล้วทุกคนพี่เดฟได้กุญแจแล้วอ่า get you found the key ทุกคนเอาละมันให้เราเอากุญแจนะครับผมไปใส่ที่ประตูโอเคได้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 เจอกุญแจแล้วอ่ะทุกคนครับผมตอนนี้พี่เดฟได้กุญแจนะครับผมในการเปิดประตูมาแล้วนะครับผมน้องๆโอ้ถึงต้องยอมรับนะว่าเขามีการปรับ rate จริงๆด้วยนะครับผมทำให้เราหากุญแจง่ายมากอ่ะไหนมาดูซิว่าใส่กุญแจยังไงเออเกิดอะไรขึ้นครับใส่กุญแจโอเคเยี่ยมมากเลยเอาละทีนี้เรามาเปิดกล่องสมบัติกันดีกว่าเฮ้ยอะไรวะเนี่ยมีผีออกมามันบอกว่าอะไรเอ่ยไหนดูซิโอ้ มีมินิอีเวนต์เพิ่มขึ้นมาให้เราเล่นอีกแล้วน้องๆ มันบอกว่าให้เราตามจับผีที่อยู่ในโลกแรก อ๋อ แล้วเหมือนจะมีหลายโลกด้วยครับผมน้องๆ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปตามหาผีกันดีกว่านะจ๊ะว่าผีที่อยู่ใน map นี้อยู่หน้าตาเป็นยังไง อ่ะเก็บเจ้ามังกรตัวนี้ไป มาเราลองบินตามหาผีที่อยู่ใน map กันดีกว่าว่าผีหน้าตาเป็นยังไงจ้าผีหลอกวิญญาณร้อนแกหนีไปไหนไม่ได้ดอก ฉันจะตามหาแกทุกที น้องผีอยู่ไหน เฮ้ยทำไมฉันตามหาน้องผีไม่เจอแฮะเกาะข้างบนมีไหมน้องผี ผีไปแอบข้างบนปะเนี่ยฮัลโหลโอ้โหแล้วโลกแรกมีเกาะข้างบนเต็มไปหมดเลยด้วยนะอุ้ยนี่ไงเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหมาแอบอยู่ตรงนี้เองโอเค you found the ghost return me for some more นะครับผมโอเคได้เลย บินกลับมาแล้วครับอ่ะเอามาให้แล้วจ้า เรียบร้อย you found the ghost โดยตอนนี้หลักๆนะครับผมมันจะให้เราหาถ้าดูนะครับผมยังไม่ปลดล็อกเนี่ยก็จะมีโลกใต้ดิน Under City นะครับผม Grassland นะฮะจะมีเหมือนแค่สองโลกนี้นะครับผมสามโลกนะสามโลกนี้นะครับผมโลก Origin คือโลกแรกนะครับผมโลกใต้ดินนะครับผมแล้วก็โลก Grassland ก็คือไม่ต้องไปไกลจนถึงโลก Jungle World นะครับผมซึ่งผู้เล่นใหม่ที่แบบว่าอยากจะมาเล่นนะครับผมก็ยังสามารถที่จะเล่นได้อยู่ เรื่องนี้ถือว่ารับได้นะอ่ะโอเคนะครับผมน้องๆนี่ก็คือการเรามานั่ง trailer ของเจ้าตัวอีเวนต์ Halloween มังกรตัวใหม่ที่จะเข้ามานะครับผมเจ้าตัวมังกรสุสานนะแล้วก็เดี๋ยวที่จะเข้ามาใหม่ก็จะมี Spider Dragon ด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับตัวอีเวนต์ Halloween อ่ะสองพันยี่สิบสามเนี่ยก็จะเข้ามาในวันศุกร์หน้าที่จะถึงนี้นะครับแล้วยังไงวันนี้พี่เด้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าหากชอบคลิปนี้แล้วก็อยากให้มีคลิปในลักษณะนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์กันใต้คลิปด้วยนะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้าบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันในอีเวนต์ Halloween นะบ๊ายบาย